เสียงอ่านหนังสือ คู่มือมนุษย์ งานเขียนโดยพุทธทาสภิกขุ เสียงอ่านโดยโจโฉ คำอนุโมทนาเกี่ยวกับคู่มือมนุษย์ ตามที่คุณปุ่นจงประเสริฐผู้ก่อตั้งองค์การฟื้นฟูพุทธศาสนาได้ย่นใจความและตัดทอนคำไม่จำเป็นในคำบรรยายหลักพระพุทธศาสนาเล่มหนึ่งแห่งชุดตุลาการิกธรรมของข้าพเจ้าให้เหลือรัดกุมและเปลี่ยนแปลงถ้อยคำจากคำวัดวัดมาเป็นคำบ้านบ้าน เพื่อสะดวกแก่ผู้ที่ไม่คุ้นกับภาษาวัด โดยเฉพาะคือภาษาบาลีดังที่ปรากฏเป็นหนังสือเล่มนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นในหมู่คนที่หาเวลาว่างได้ยากแล้วจัดพิมพ์ขึ้นเผยแพร่ในนามขององค์การฟื้นฟูพุทธศาสนา โดยวิธีชักชวนผู้มีศรัทธาบางท่านหรือบางพวกบางคณะให้ช่วยกันออกทุนจำนวนหนึ่งหนึ่ง จัดพิมพ์ขึ้นแจกจ่ายไม่มีการจำหน่ายที่เป็นการมุ่งค้าหากำไรเพื่อให้เป็นการช่วยกันเผยแพร่ธรรมตามที่ข้าพเจ้าแสดงอย่างกว้างขวางออกไปอีกทางหนึ่งนั้น ข้าพเจ้าได้พิจารณาถึงเจตนาดีและการกระทำอันนี้แล้ว ขออนุโมทนาในการกระทำของบรรดาท่านทั้งหลายนี้ด้วยเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าขอแสดงความหวังอย่างยิ่งไว้ในที่นี้ด้วยว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นบันไดขั้นต้นหรือเป็นหนังสือเล่มแรกที่ถ้าศึกษาให้ละเอียดละออแล้วจะสะดวกแก่การศึกษาธรรมะในขั้นสูงเรื่องอื่นๆที่ข้าพเจ้าเคยแสดงไว้ในที่ต่างๆสืบไปโดยแน่นอน ลงชื่อพุทธทาสอินทปัญโย โมคพลารามชัยยาสองมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่ง